ทีนี้มาดูในเรื่องของการ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้นะคะก็มีในเรื่องของการ เตือนพี่น้องเราให้เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะโอนเงินนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็คงจะเห็นกันในเรื่องของมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงพี่น้องเรามีในทุกรูปแบบมาในทุกหน่วยงานนะคะพยายามที่จะแทรกแซงเข้ามานะคะมิจฉาชีพเนี่ย รู้เท่าทันแล้วก็มาทันในทุกๆช่องทางจริงๆเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ได้มีการเตือนพี่น้องประชาชนของเรานะคะให้เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะโอนเงินนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเร่งช่วย250แรงงานที่ถูกหลอกไปออสเตรเลียด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่ข่าวแรงงานไทย250คนเนี่ยมาร้องทุกข์ที่สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถูกหลอกลวงไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียมีค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินคนละ 60,000 ถึง 120,000 บาทนะคะว่าทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็ได้เร่งให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วโดยส่งเจ้าหน้าที่กองทะเบียนจัดหางานกลางแล้วก็คุ้มครองคนหางานนะคะรับเรื่องร้องทุกข์จากกลุ่มผู้เสียหายดังกล่าวรวมทั้งกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจากกลุ่มผู้เสียหายดังกล่าวนะคะซึ่งก็ มีการสอบสวนนะคะสืบสวนจนทราบตัวบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการหลอกลวงหาคนงาน กลุ่มดังกล่าวแล้วนะคะซึ่งก็ โดยมีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดหลอกลวงหาคนงานตามกฎหมายนะคะนอกจากนี้ค่ะเพื่อป้องกันปัญหาการหลอกลวงขึ้นอีกทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการสั่งการให้ด่านตรวจคนหางานนะคะด่านตรวจคนหางานสุวรรณภูมิเพิ่มความเข้มงวดในการที่จะตรวจสอบคนหางานที่มีพฤติการรวมทั้งการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบุคคลกลุ่มบุคคลที่มีลักษณะเป็นสายนายหน้าจัดหางานเถื่อนที่นำพาหาคนงานเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างประเทศแบบผิดกฎหมายพร้อมทั้งมีหนังสือแจ้งถึงสายการบินให้ตรวจสอบความผิดปกติซึ่งก็อาจจะลักลอบไปทำงานต่างประเทศรวมถึงมีหนังสือถึงสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อขอให้ช่วยแจ้งเบาะแสในกรณีที่มีบุคคลมาแจ้งความร้องทุกข์ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศเพื่อที่จะ กระทรวงแรงงานเนี่ยจะได้ร่วมกันดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งขณะเดียวกันค่ะก็ได้แจ้งถึงการหางานที่ถูกต้องโดยวันนี้ค่ะทางกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดรับสมัครคนทำงานชายนะคะเพื่อที่จะไปทำงานภาคการเกษตรในรัฐอิสราเอลค่ะภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานครั้งที่18ทางเว็บไซต์ doe.go.th นะคะ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มกราคม ตลอด 24 ชั่วโมง มีระยะเวลาการจ้างตามสัญญาจ้าง 2 ปี ต่อได้ไม่เกิน 5 ปี 3 เดือนค่ะ โดยคนหางานจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษี เดือนละประมาณ 52,920 บาท โดยแรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ขอให้ไปด้วยวิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ขอเน้นย้ำถึงคนไทยที่กำลังหางานในต่างประเทศค่ะ ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะไป จะได้ไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียเงินนะคะ ก่อนตัดสินใจโอนเงินให้ใครก็ควรที่จะตรวจสอบรายชื่อบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตให้จัดส่งคนไปทำงานต่างประเทศ จากกรมจัดหางานก่อนนะคะ ทางเว็บไซต์กองทะเบียนจัดหางานและกลางแล้วก็คุ้มครองคนหางานทาง doe.go.th นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าคนที่หางานเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการถูกสายหรือว่านายหน้าหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศ สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน โทรศัพท์ 02-248-4792 ค่ะ หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการหางานในทำงานที่ต่างประเทศ พี่น้องเราเนี่ยก็อยากจะไปกันเยอะคุณผู้ฟัง เพราะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันเนาะ ค่าแรงที่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โห เยอะเยอะกว่าบ้านเรามากเลย ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเราหลายท่านก็อยากจะไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวนะคุณผู้ฟัง ไปไม่กี่ปีก็ได้เงินแบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะ พี่น้องเราก็อยากจะไปนะคะ ยอมห่างครอบครัวไปเพื่อที่จะหาเงิน แต่ว่าการไปในแต่ละครั้งก็ขอให้ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ดูให้ดีๆ เพราะว่าเสี่ยงอาจจะถูกหลอกลวงกันได้นะคะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเราให้ระมัดระวัง